สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้จะพาพี่น้องนะครับมาสัมภาษณ์อ่ะคุณยายน้อยนะครับ หลังจากที่ว่าเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วดิพี่น้อง แต่ว่าเราของเป็นคนที่ดังเราบ่ทันรู้โตได้พี่น้อง แบบว่าคนทักเข้ามาหลายเลยว่า ให้เอาคลิปคุณยายนี่ ลงหลายๆแน่เขาจะวางสินะครับมื้อนี้เราก็เลยจะมาสัมภาษณ์คุณยายนะครับ มื้อนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คุณยายว่าคุณยายนั่นมีความรู้สึกจังใดที่โด่งดังในโลกโซเชียลมาถามคุณยายคำถามแรกเลยเด้อพี่น้องเนาะคุณยายหูจักโลกโซเชียลบ่
บ่จักแหล้วโลกโซเชียลเป็นใด
นั่น เราบัดนี้ฮู้บ่ว่าเจ้าของดังอยู่ในโลก โซเชียลอยู่ในโลกโทรศัพท์เอาง่ายๆอยู่ดังอยู่ในโทรศัพท์ในขณะนี้รู้โตบ่
โลกโซเชียลเป็นจั่งใดจั่งว่าสิรู้ซั้นเดะ
เอาเปรียบง่ายๆว่าอยู่ในโทรศัพท์ ที่วัยรุ่นเขาเล่นกัน ตอนนี้นะคุณยายดังอยู่ในโทรศัพท์แล้ว คือคนทั่วโลกสามารถเห็นคุณยายอยู่ในโทรศัพท์ ตอนนี้คือเป็นกระแสดังขนาด คุณยายไปวัดจังสิคนก็เห็นก็มาเล่าสู่กันฟังจังสิแล้วที่นี่มื้อนี้สิมาถามว่ามีความรู้สึกยังไง ที่ว่าที่มีชื่อเสียงอยู่ในโลกโซเชียลณขณะนี้ มีความรู้สึกจังใดตื้นตันใจดีใจ
ชื่นใจแล้วก็ได้เข้าวัด ชื่นใจได้ไปทำบุญ
นั่น อืม แล้วบัดนี้ในเจ้าของรู้สึกว่าเจ้าของดังบ่แบบว่าผู้ใดก็ฮู้ก็ถามมาเอิ่นลูกหลานคือว่าเฮ็ดจังซั่นสิในโทรศัพท์หั้นนะ
ก็บ่รู้แหล้วของก็หลานลูกหลานของก็พาเฮ็ดเนาะ
เจ้
เออสิรู้จักบัดนี้ล่ะ
อืม โอ้บัดนี้สิได้รู้จักบัดนี้สิวางโตจั่งใดคันว่าเจ้าของเป็นคนดัง
สิได้รู้ สิวางตัว ทำบุญไปอิหยังไป
เจ้
เออให้ทำใจให้สะอาดไปจั่งซั้นแหล้วเนาะ
เจ้ สิเป็นคนที่แบบว่า ยิงบ่แบบว่าเอออุ๊กูดังแล้วกูจะทำตัวแบบยิงแบบ บ่เบิ่งคนลากยากแหมเฮาแบบเฮาดังแล้วแหมเฮาวางตัวจั่งซั้นบ่
กินคือเก่า
เฮ็ดโตคือเก่า
กินคือเก่ากินโตว่างหั้นก็บ่มีแรงก็กินบ่ได้เจ็บปาก
ไปวัดไปวาคือเก่าอืม
แต่ว่าไปวัดไปวามีแต่แม่นี่เฮ็ดพาข้าวเพิ่นเลยว่าแม่วัด
โอ้ เป็นจั่งซั้น
เออเพิ่นเลยว่าแม่วัดแต่งพาข้าว
เป็นแม่เป็นแม่วัดแม่วา
เจ้าเฮ็ด เจ้าเฮ็ดจั่งไวผู้ใดก็ว่าจั่งซี้
โอ
มื้อ้ใดคันบ่เห็นไปจั่งซี้เจ้าไปหยัง คือเจ้าไปบ้านหนองเป้งคนถาม
โอ้ แล้วบัดนี้ จะฝาก อ่าอิหยังเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องอ่าซุมที่เขาอยู่ในโลกโซเชียลคือกันที่มาเบิ่งยายบ่แบบว่าให้กำลังใจเขาเจ้าจั่งใดที่
ฝาก ฝากจิตฝากใจกำลังใจที่ เห็นด้วยอิหยังเรานี่แหละ
อืม
ว่าเฮาดีนั่นแหม
อืม
ไปจั่งซั้นน่ะเนาะ
ให้กำลังใจจั่งใดแบบว่าเขาเจ้าอยากดังคือมีน้อยนี่แหมทางลางเที่ยผู้ลางคนอยากดังคือมีน้อยมีน้อยสิให้กำลังใจเพิ่นจั่งใด ซุมที่เขาเจ้าบ่ทันได้ดังคือเฮาเอ้า
เอาก็กำลังใจก็เฮ็ดคือกันแหละเนาะไป แต่ว่าแม่นยะปาว่าคันบ่ได้ไปจั่งซี้บ่เป็นตาอยู่เดะอยากไป
โอ้ ให้เพิ่นเฮ็ดตัวไปธรรมชาติของเพิ่นนั่นล่ะว่าติ
เออเพิ่นก็เฮ็ดไปธรรมชาติ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดังเนาะ
ฟังฟังแหน่สิบอกฟัง มีหยังก็ไปทานเพิ่นว่าเนาะอย่าตีกันว่า
โอ้
อย่าแต่ตีศีลทานกันว่า
ว่าจั่งซั้น
ว่าจั่งซั้นเลยแม่ก็นิ่งเลยจั่งซี้เดะ
เนาะ
เออ คือคือเอานั่นมาคือนี่มา
อืม
สมมุติว่าคนจนคนยากก็ไปที่มีแต่แม่แม่เป็นผู้เอาให้ผู้ใดก็เลย้
โอ
บักโคลาบักเคนบัก บักอิหยังก็บักเหี่ยว
อืม
ผู้ใดก็คันบ่เห็นเขามาจั่งซี้ลูกชายสิบ่มาจั่งซี้แม่ถาม
เป็นจั่งซั้น
ก็ได้เฮ็ดให้ทุกคนทุกคนมื้อเช้ามัน้ก็ไปได้บ่น้อย
โอ อืม
จังแม่เงียมเอามีหยังเราไปวัดก็เพียเราไปเอาเนาะก็ได้แต่งให้ทุกคนที่บัดก็แม่นแม่ผู้เดียวแหม
อื ม อืม
ก็ว่าทำใจให้สะอาดมันเถาะบ่โอ้บ่ตีศีลนินทา
โอ้
ถึงบักปอบนี่คือยังยังก็บ่ได้ว่า
อันนี้เป็นอั่น ยายจะว่าเนาะ
เออบ่บ่ได้ว่าในวัดนี่นั่น
โอ้ อืมๆเป็นคติประจำใจเป็น
เออ เป็น
อ่า
วางใจแล้วทำใจให้สะอาดเออทำใจให้สะอาด
ธรรมะอยู่ในใจ อืม นั่นล่ะ
มีหยังเราก็เอาไปสมมุติว่า
อืม
ลูกหลานแต่งไว้จั่งซี้ถ้านั้นเราก็ คือมันบอกเอาปิ้งหยังไปก็ปิ้งไปอยู่เดะล่ะมื้อนี้เพิ่นมื้อเช้าก็ได้แล้วแนวกิน แม่ใหญ่เอาอีแนนเอาแกงเห็ดมาให้ ก็เลยเอาไป
อืม บัดนี้บัดนี้ยายเคี้ยวหมากบ่
เคี้ยวบ่เป็น
เคี้ยวหมากบ่เป็นนะครับพี่น้องบัดนี้ยายกินอิหยังเป็นทางที่เขาส่งมาให้จากพู้นทางไกลๆพู้นนะอันที่เขาเจ้าส่งเสื้อผ้าหน้าแพรส่ง
ส่งมาก็กินแล้วกินหยังเป็นหมด
ปลาแดกปลาร้าปลาส้มปลาจ่อมคันที่เขาส่งมาให้
ที่เขาสิส่งมา
กินกินอิหยังเป็นแหน่บ่กินอิหยังแหน่
เอ้า
ของชอบของบ่ชอบหั้นนะ
ก็คือจั่งหมู่นะนางนี่เฮ็ดอิหยังก็กินบ่ได้แล้วจั่งซั้น
กินไก่บ
เออ่กินไก่ก็บ่กิน
ไก่บ่กินกินได้แต่ปลา
บ่ ปลาหมู
หมู
อืมนี่ล่ะ
นะครับสำหรับผู้ใดอั่น
ลวกผักลวกหญ้า
สิฝากแนวอยู่แนวกินมาจั่งซี้เป็นเป็นไก่บ่กินนะครับพี่น้องกินได้แต่หมู ปลาจั่งซี้ปลาแห้งอันใดแข็งๆเรากินบ่ได้พี่น้องเราก็มาต้มให้มันเปื่อยจั่งซี้นะครับเรากินได้
มาเถอะ
สำหรับสุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายแล้วฝากขอบบุญขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ
ขอบคุณขอบคุณ
เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับที่ให้กำลังแรงใจอ่าผมกับยายน้อยนะครับได้เฮ็ดช่องเนาะเออแล้วก็ ขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับผู้ใดที่จะเข้ามาเบิ่งอีกที่หลังย้อนหลังนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายเป็นการสัมภาษณ์อ่าเป็นการ example สัมภาษณ์มีน้อยนะครับคร่าวๆเพราะให้พี่น้องรู้จักว่ามีน้อยเป็นไผมาแต่ไสเดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องมีอีหยังดีๆนะครับพี่น้องสิเอาอ่ามาฝากพี่น้องเอามาให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็สิขอลาพี่น้องตั้งแต่เพียงเท่านี้นะครับกับแม่น้อยสองคนมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ